สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะพบกับร้านเรานะคะ ร้านมือสองเกษตรยนต์นะคะ หรืออีแต๋นพิจิตรสองนะคะ อ่า นะคะ แต่ว่าเราขายทุกอย่างนะคะ ลูกค้าเนาะค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปได้สามล้อมาคันหนึ่งนะคะ อ่า เป็นสามล้อของชาวบ้านเลยนะคะสามล้อบ้านๆเลยนะคะ อ่า เราก็ได้ไปซื้อมานะคะ อ่า ซื้อมานะคะ เพื่อมารีวิวให้ลูกค้าเราดูนะคะ เผื่อใครตามหาอยากจะได้สามล้อไปใช้งานนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้นี่คือเราขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าตามสภาพหมายถึงเราไม่ได้ทำสีสันอะไรเลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าท่านใดนะคะ อยากให้เราทำให้นะคะ ก็บอกได้นะคะ แต่ในในคลิปนี้นะคะ เราขอเปิดขายแบบตามสภาพไปก่อนเนาะค่ะ คือใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้เลยนะคะ เพียงแต่เรายังไม่ได้ทำสีนะคะอ่าใช้งานได้เลยขับมามาวันนี้ก็คือขับกลับได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่านะคะ ตัวนี้มาเปิดตัวในเครื่อง Honda นะคะอ่าเปิดตัวมาในเครื่อง Honda เลยนะคะ ติดง่ายนะคะ เช้ามาไม่มีโกงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะรีวิวการขับใช้งานให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนเนาะอืม เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปการขับติดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า นี่นะคะ ข้างหน้าเป็น เป็นแบบแม็กเหล็กนะคะ ลูกค้าเนี่ย คือสามล้อคันนี้สามารถไปบรรทุกได้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะช่วงล่างมีแหนบนะคะ มีแหนบ มีแหนบ มีโช้คแบบเสริม เสริมซ้ายขวาเลยนะคะ ลูกค้า มีแหนบ มีโช้ค คานเหล็กข้างล่างไม่มีผุนะคะ อ่ะ ไม่มีผุไม่มีหักนะคะ ลูกค้า คันนี้เหมาะมากนะคะ เหมาะมากกับการที่จะเอาไปบรรทุกเลยนะคะ เช่นนะคะ เช่น เช่นลูกค้าที่อยากจะเออเอาไปไว้วิ่งส่งน้ำแข็งตามตลาดนะคะ อ่า ตามตลาดบรรทุกน้ำแข็งวิ่งส่งตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะ คือสามารถบรรทุกหนักได้เลยนะคะคันนี้ อ่า ไปลากไม้ฟืน อ่า ไปตัดไม้ฟืนแบบ อ่า เหมือนชาวบ้านไปตัดไม้ฟืนมาเผาถ่านนะคะ ภาษาสองคนผัวเมียเนาะ ค่ะ ก็คือคันนี้สามารถตอบโจทย์เลยนะคะ ตอบโจทย์เลยบรรทุกได้นะคะ ไม่ต้องกลัวหักนะคะเนาะ อืม เครื่องก็ไม่ต้องกลัวโกงนะคะ ประหยัดนะคะ ประหยัดและติดง่ายด้วยคันนี้ อ่า นะคะ อืม นี่ ตัวนี้สามล้อของเรานะคะ เปิดให้จองนะคะ รหัส รหัสสามล้อหนึ่งนะคะ คันนี้ รหัสสามล้อหนึ่งนะคะ ราคาหนึ่งเก้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท คือสภาพตามนี้เลยนะคะ ขับใช้งานได้นะคะ แต่เราไม่ทำสีนะคะ ในราคานี้นะคะ ถ้าทำสีหรือเก็บงานในจุดต่างๆ ก็คือบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้า อ่า นะคะ อันนี้เราให้ดูรอบคันนะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้า อ่ ขนาดความกว้างของเนื้อที่ในกระบะนะคะ คือแปดสิบเซนนะคะ ลูกค้าแปดสิบเซนความยาวนะคะ ความยาวของตัวรถฐานที่ที่ไว้วางของนะคะ ลูกค้าไม่รวมขอบข้างนะ ความยาวจะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะ อ่าหนึ่งเมตรยี่สิบเซนอืมกว้างแปดสิบนะคะ ลูกค้า อ่ามีฐานที่นั่งไม่มีหักไม่มีผุนะคะ มีกันกันกันขี้โคงขี้โคลนกระเด็นมีอยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่เนาะอ่ามีอยู่ครบนะคะ อืม ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนหาไปใช้งานนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ ราคาหลักพันนะคะ ลูกค้ารหัสสามล้อหนึ่งนะคะ อ่า หาสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปการขับใช้งานกันนะคะ ฟังเสียงเครื่องกันเนาะค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ อันนี้จะรีวิวการขับใช้งานนะคะ ลูกค้า รีวิวการขับการติดเครื่องใช้งานนะคะ อ่า อ่า ติดง่ายไม่มีโกงนะคะ ลูกค้าไปชมการขับกันเลย นี่ไฟหลังติดนะคะ ลูกค้า อืม เร็วแรงนะคะ เครื่องดีนะคะคันนี้ หายห่วงนะคะ เรื่องเครื่องนะคะ การขับใช้งานขับง่ายนะคะ เดี๋ยวผู้หญิงขับได้นะคะ เดี๋ยวจะขับให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขับให้ดูอีกคลิปหนึ่ง นี่ เรื่องเครื่องหายห่วงนะคะ ตัวนี้เรามีแต่เกียร์เดินหน้านะคะ ไม่มีเกียร์ถอยนะคะคันนี้เนาะไม่มีเกียร์ถอยนะคะ เดินหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ เดินหน้าอย่างเดียวระบบเบรกดีนะคะ ระบบเบรกดี